ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับการใช้งาน เบื้องต้นนะครับคีย์บอร์ด YAMAHA PSR E403 นะครับ ครับก็รุ่นอื่นก็นะครับ มีฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันเยอะแยะนะครับผม นะครับก็เป็นรุ่นที่สามารถที่จะลงจังหวะได้นะครับแล้วก็ปรับแต่งเสียงได้นะครับเซฟไว้ ได้8แบงค์นะครับใน1แบงค์ก็จะมีอยู่2เสียงนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ผมจะเริ่มจากการ ใช้งานที่เป็นเสียงมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็จังหวะจากโรงงานแล้วกันนะครับ เสียงนะครับก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่ง voice นะครับ ฝั่ง voice สมมุติว่าจะเลือกเอาเสียงนะครับแล้วก็มากดที่ปุ่ม voice นะครับปึ๊บ1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูหมายเลขตามนี้นะครับว่าเราต้องการเป็นเสียงอะไรนะครับ โอเคเราต้องการเป็นเสียงอะไรนะครับสมมุติผมจะเอาเป็นเสียงออร์แกนอย่างเงี้ยครับ013นะครับมันบอกว่า013ถึง026นะครับ ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับ013นี่เป็นออร์แกน ทีนี้ออร์แกนก็จะมีหลายแบบนะครับก็ลองเลื่อนดูได้นะครับใช้ปุ่มบวกหรือลบนี่นะครับ นี่นะครับ ออร์แกน Purple คลิกออร์แกน Bright ออร์แกนนะครับได้เสียงแล้ว ต่อมาลองไปเลือกเอาจังหวะนะครับ กดที่ปุ่มสไตล์นะครับ ตอนนี้มันเป็นหมอลำ นะเพราะว่าผมเซฟไว้เป็นหมอลำถ้าจะเป็นจังหวะโรงงานก็ได้นะครับ ก็ กด เลือกไปเลยนะครับบวกหรือลบก็ได้นะครับ ดูตามนี้นะครับฝั่งทางนี้ นะครับสไตล์ก็จะมีสมมุติว่าจะเอาจังหวะ dance นะครับเริ่มจาก031จนถึง049เนี่ยนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ031นี่ ทีนี้นะครับจะให้มีเบสมีคอร์ดต้องกดปุ่มนี้นะครับ ให้ Accom ติดนะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ ให้ตัวนี้ขึ้นติดนะครับ Accom นี่นะครับ แล้วจากนั้นเราก็มาจับคอร์ดฝั่งมือซ้ายนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้โซโล่กลองนะครับ นะครับตัวนี้ความเร็วของเพลงนะครับ กดไป1ครั้งนะครับ tempo ตอนนี้มัน1138นะครับ จะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็ใช้บวกลบไปนะครับ นี่นะ หรือจะพิมพ์ตัวเลขไปเลยก็ได้นะครับ สมมุติ100นี่นะครับ125นะครับ145ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค นะครับ หลังจากได้เสียงแล้วก็จังหวะที่ต้องการนะครับ ผมแนะนำให้เซฟเอาไว้นะครับ มันจะได้ ไม่หายเวลาเราเปิดเครื่องมาอีกทีนะครับ วิธีการเซฟนะครับ ก็กดปุ่ม Blank หรือว่า Memory นะครับ ค้างไว้ นะครับ จะเลือกเซฟไว้เลข1หรือเลข2ก็ได้นะครับ กด Memory ค้างไว้แล้วกดเลข1นะครับ กรณีที่จะเซฟไว้เลข1นะครับ กดไปปุ๊บ ตอนนี้จะขึ้น writing นะครับกำลังเขียนนะครับ นะครับ ตอนนี้ปุ่มที่1เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่เลือกมาเมื่อกี้นะครับ สไตล์เป็น Euro Trance นะครับ Voice ก็จะเป็น Byte Organ นะครับ ทีนี้เลข2เลข2ก็คือมันจะเป็นจังหวะหมอลำนะครับ ที่ผมเซฟไว้นะครับ เสียงก็จะเป็น alto sax นะครับผม นะครับ นี่นะครับ ครับมันจะเป็นตามค่าที่เราตั้งไว้เลยนะครับ นี่นะครับ มันมีอยู่ทั้งหมด8แบงค์ รุ่นนี้มีทั้งหมด8แบงค์นะครับวิธีเช็คแบงค์ก็กดที่ปุ่มแบงค์1ครั้งนะครับแล้วก็กดบวกหรือลบก็ได้นะครับ จะไล่ไปตั้งแต่แบงค์1จนถึงแบงค์8นี่นะครับลองเซฟไว้ทั้ง8แบงค์นะครับแนะนำให้เซฟทั้ง8แบงค์จะได้เป็นง่ายๆนะครับมันขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับว่าจะเอาเสียงเอาจังหวะอะไรเซฟไว้ในแต่ละแบงค์นะครับ ต่อมานะครับการ ปรับความดังเบาของ ตัวจังหวะแล้วก็ของเสียงนะครับฝั่งมือขวาให้มัน balance กันนะครับ มุดตรงนี้อยู่ที่ แบงค์ที่1นะครับเช็คแบงค์ตัวนี้อยู่แบงค์1นะครับแบงค์1เลข2นะครับก็จะเป็นจังหวะหมอลำเสียง alto sax นะครับ สมมุติผมอยากจะ สมมุติลองดู สมมติผมอยากจะปรับความดังของจังหวะเนี่ยให้มันลดลงอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ปรับได้นะครับโดยการกดที่ปุ่มฟังก์ชันครับหนึ่งครั้งปุ๊บนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับนี่ตอนนี้จะขึ้นมาเลย เป็น style volume นะครับ65นะครับ style volume 65เราสามารถลดก็ได้นะครับ ใช้เครื่องหมายลบนะครับ ตามที่เราต้องการสมมติจะเอาสัก60นะครับ ก็ลองเล่นดู นะครับทำได้นะครับ ได้ค่าความดังที่ต้องการนะครับ อยากจะปรับเอฟเฟกต์ ใส่เสียงฝั่งมือขวาก็ได้นะครับ โดยการกดที่ปุ่มนี้นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เห็นคำว่า M reverb เนี่ยนะครับ เป็นเอฟเฟกต์เสียง reverb นะครับ ตอนนี้มันอยู่ 65 นะครับ เราสามารถบวกหรือลบก็ได้นะครับ ลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ สมมุติไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะ เป็น 00 เห็นไหมครับ มันจะไม่มีเอฟเฟกต์เลย เสียงแห้งๆนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมจะเอาสัก60นะครับ ก็พิมพ์ตัวเลขไปเลยก็ได้นะครับ 60 นี่นะครับ นะครับ นี่คือ ปรับเอฟเฟกต์นะครับ จะมาเลือกก็ได้นะครับ คอรัสก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่ นะครับ ส่วนความดังของเสียงฝั่งมือขวานะครับ ลองกดเลื่อนลงมาให้เห็นคำว่า M volume นี่นะครับ ตอนนี้มัน 127 ก็คือเต็มที่เลยนะครับ ดังเต็มที่ ครับ สามารถลดก็ได้นะครับ ลดหรือเพิ่มก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ว่ามันจะสูงสุดที่ 127 นะครับ ผมเอาไว้ที่ 127 เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเซฟไว้นะครับ เมื่อกี้มันอยู่ที่แบงค์ที่1นะครับ แบงค์ที่ 1 ผมจะเซฟไว้ที่เดิม แบงค์ที่ 1 เลขที่ 2 ก็ต้องกดปุ่ม Memory Bank ค้างไว้ แล้วกดเลข2ปึ๊บ ตอนนี้จะขึ้น Writing ครับก็รอสักครู่ โอเค เสร็จเรียบร้อย นะครับ ต่อมานะครับ มันก็จะเป็นค่าตามที่เราล็อกเอาไว้นะครับ นะฮะ ต่อมาผมจะเอาเป็นจังหวะหมอลำแล้วก็เซฟไว้แบงค์ที่ 1 เลขที่ 1 นะครับ ผมก็ต้อง มาเช็คดูสไตล์ก่อนตอนนี้มันเป็นจังหวะหมอลำ ตามที่ต้องการแล้ว นะครับ ก็ ต่อมามาเลือกเสียงนะครับ กดที่ปุ่ม voice มาเลือกเอาเสียงกีตาร์ครับ ดูฝั่งนี้นะครับ มาเริ่มจาก 032 จนถึง 041 นะครับ 032 จนถึง 041 ผมก็กดไปเลยครับ 032 ผมจะหา 60 คลีนนะครับ นี่ผมชอบเสียงนี้ มีความรู้สึกว่าฝั่งมือขวาเนี่ยนะครับ อาจจะต้องใส่เอฟเฟกต์สักหน่อยนะครับ เสียง ต้องใส่เอฟเฟกต์สักหน่อย โดยการกดที่ฟังก์ชันนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ความดังก็เพิ่มอีกสักหน่อยเป็น 110 นะครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์นะฮะกดปุ่มนี้ไปเรื่อยนะครับ นี่ให้เห็นคำว่า M Reverb ตอนนี้มัน 022 เอง ผมจะเอาสัก 65 ก็ใส่ไปเลยครับ เลข 5 65 นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องเซฟไว้นะครับ เซฟไว้ นะครับ โดยการกดที่ปุ่ม Memory Bank ค้างไว้แล้วกดเลข1นะครับปึ๊บ นี่ขึ้น Writing เรียบร้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวชนิดของ Effect Reverb เราสามารถเลือกได้อีกนะครับ กดมาเรื่อยๆนะครับ ให้เห็นคำว่า Reverb นี่เห็นคำนี้นะครับ แล้วปล่อยไว้สักพักหนึ่ง เครื่องก็จะโชว์เอฟเฟกต์ณปัจจุบันนะครับ ก็ลองเลือกได้นะครับ มันมีชนิดเอฟเฟกต์ให้เลือกหลายอย่างอยู่ นะครับ นี่นะแต่ผมชอบฮอ3นี่แหละนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ โอเค ต่อมาแบงค์ที่2นะครับผมจะสาธิต เซฟไว้แบงค์ที่2บ้าง นะครับ ก็กดที่ปุ่มนี้นะครับปึ๊บ ตอนนี้มันขึ้นที่แบงค์1ก็กดเครื่องหมายบวกไป1ครั้งนะครับ แล้วก็มาเช็คที่เลข1ก่อน อันนี้ก็คือผมเซฟไว้ละ เซฟไปเป็นเสียงกีตาร์กับจังหวะหมอลำนะครับ เสียงที่2เป็นออร์แกนนะครับ จังหวะหมอลำเหมือนกัน นะครับ นะครับผม ก็สมมุติอยากจะเซฟไว้แบงค์ที่2นะครับ เราก็ไปปรับค่าต่างๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็มาเลือกจังหวะก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกเอาเสียง นะครับ แล้วก็ปรับความดังนะครับผม ปรับความดังก็ หลังจากกดปุ่มฟังก์ชันแล้วนะครับ ก็มาเลื่อนหา คำว่า M volume นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ M volume ก็หลังจากนั้นก็ใส่ค่านะครับ บวกหรือลบ ไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ ก่อนจะเซฟก็มากดที่ปุ่ม blank ก่อนนะครับ blank หนึ่งครั้งตอนนี้มันเป็น blank 2เราก็กดล็อกไว้เลยครับ Memory ค้างไว้แล้วก็เลข2ปึ๊บนะครับ เรียบร้อย ครับสำหรับการที่จะเปลี่ยนจังหวะนะครับมาเล่นนะฮะที่หมายถึงจังหวะไทยนะครับ ก็ ต้องกดมาที่ปุ่มฟังก์ชันนะครับปึ๊บนะครับ จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะครับมันอาจจะขึ้นหน้าจออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าให้เรากดปุ่มข้างบนหรือข้างล่างตัวนี้นะครับ เลื่อนหาคำว่า SFF load นะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วปล่อยไว้สักพักเครื่องก็จะโชว์ให้เห็นจังหวะที่อยู่ในเครื่องนะครับในหน่วยความจำของเครื่องนะครับเราต้องโหลดเอามาเล่นเอามาแทนจังหวะหมอลำเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้ปุ่มบวกหรือลบนะครับเลื่อนหาจังหวะที่เราต้องการ จะเล่น ในที่นี้ผมจะเอาจังหวะ begin เมื่อได้จังหวะ begin นะครับจังหวะที่ต้องการเสร็จแล้วต่อมาให้กดเลข0นะครับหรือว่าปุ่ม reset นะครับปึ๊บ เครื่องจะขึ้นมาถามโหลดโอเคไหม เราก็ตอบ yes ไปเลยครับปึ๊บนี่ก็ รอสักครู่นะครับตอนนี้เครื่องกำลังโหลดนะฮะ โอเค complete แปลว่าเสร็จแล้ว แล้วก็ลองกดมาที่ปุ่มสไตล์ นี่นะครับจะเป็น begin นะครับทีนี้เราก็ลองกดเล่นดูนะครับ นะครับ ที่สำคัญนะครับหลังจากโหลดจังหวะใหม่มานะครับแนะนำให้ กดที่ปุ่ม Tempo นะครับ1ครั้ง นะครับเสร็จแล้วก็กดนะครับบวกหรือลบพร้อมกันเนี่ยนะครับกด1ครั้งนะครับเพื่อเซตความเร็วให้เป็นจังหวะ ให้เป็นความเร็วตามที่ต้นฉบับถูกสร้างมานะครับหลังจากนั้นก็ค่อยมาเซฟตามเลข1เลข2จนถึงแบงค์8นะครับทั้งหมด8แบงค์ นะครับไม่ทำแนะนำให้ทำแบบนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับจะลองให้ดูอันนี้ผมยังไม่ได้เซฟนะครับ นี่นะครับ มันจะเร็วนะครับก็คือมันจะเป็นตามความเร็วของจังหวะก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะโหลดมาเปลี่ยน ครับเพราะฉะนั้นต้องกดมาที่ปุ่ม Tempo ก็กดบวกลบนะครับพร้อมกันปึ๊บแบบนี้ ครับเสร็จแล้วก็เซฟเลยครับทีนี้เซฟ เอาปุ่มที่1ก่อนนะครับ writing กำลังเขียนกำลังเซฟ ต่อมาก็ปุ่มที่2นะครับกดที่ปุ่มที่2เลย กด Tempo กดบวกกับลบพร้อมกันปึ๊บ ครับต่อมากด Memory Bank ค้างไว้แล้วกดเลข2นะครับก็รอ ต่อมาไปทำแบงค์2บ้างนะครับ กดที่ปุ่มแบงค์1ครั้งนะครับแบงค์นะครับอ๋อตอนนี้เป็นแบงค์2แล้วโทษทีครับ กดแบงค์1ครั้งนะครับ ก็มาที่แบงค์1นะครับ ย้อนกลับมาแบงค์1แล้วกดที่เลข1นะครับ เสร็จแล้วกด tempo นี่นะครับ กดบวกกับลบพร้อมกัน นะครับ กด save นะครับปึ๊บ writing ครับต่อมาปุ่มที่2แบงค์ที่1นะครับ กด tempo บวกกับลบพร้อมกัน ครับแล้วกด save นะครับ นะครับ ตอนนี้ได้2แบงค์ละ ต่อไปจะเลื่อนไปแบงค์3นะครับ พอเห็นแบงค์3เสร็จแล้วก็มากดเลข1นะครับ แล้วก็กด tempo กดบวกกับลบพร้อมกัน ครับ กด Memory แบงค์ค้างไว้แล้วกดเลข1นะครับ เพื่อ save ขึ้น Writing ละ เรียบร้อยต่อมา ปุ่มที่2ของแบงค์3นะครับ กด Tempo ครับบวกกับลบพร้อมกัน แล้วกด Save นะครับ แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ จนครบ8แบงค์นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมจะแนะนำให้เซฟไว้ทั้ง8แบงค์นะครับ จะได้สะดวกเวลา ที่เราเล่น นะครับ ก็คง ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ